ราคาหอมแดงนะคะ จะพาคุณผู้ชมมาดูเกี่ยวกับเรื่องหอมแดงในจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ เขาก็ร่วมกับกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ค่ะ ช่วยเหลือเกษตรกรผู้ที่ปลูกหอมแดงที่ประสบปัญหาราคาจำหน่ายหอมแดง ไม่สอดคล้องกับราคาต้นทุนการผลิตค่ะ ที่ลานอเนกประสงค์หมู่ที่ 3 ตำบลเด่นเหล็ก อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะนายผลดำธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยก็ปล่อยรถช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกหอมแดงตำบลเด่นเหล็กอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ โครงการนี้จะรับซื้อหอมแดงในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะคะ จนกว่าจะหมดฤดูการผลิตนี้นะคะ แล้วก็ประสานผู้รับซื้อเนี่ยเข้ามารับซื้อหอมแดงสดใน หอมแดงสดคละในพื้นที่ราคานำตลาดกิโลกรัมละ8บาท50 สตางค์นะคะ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกร เพิ่มช่องทางการจำหน่ายผลผลิตหอมแดงอีกช่องทางหนึ่ง โดยผู้รับซื้อค่ะ ก็ได้รับซื้อหอมแดงเกรดคละในราคานำตลาดนะคะ กิโลกรัมละ8บาท50 สตางค์อย่างที่บอกไปนะคะ เพื่อกระจายไปยังตลาดปลายทาง โครงการลดโมบายพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนค่ะ สถานีบริการน้ำมันแล้วก็อื่นๆด้วยนะคะ ปริมาณ 12 ตัน เป็นเงินจำนวน 102,000 บาทค่ะ ซึ่งได้มีการตกลงซื้อขายกันล่วงหน้าตั้งแต่วันที่ 7 มีนาคม 2565 แล้วก็ กำหนดส่งมอบในวันที่ 10 มีนาคม 2565 ที่ผ่านมาค่ะ
ทางด้านของจังหวัดอุตรดิตถ์นั้นมีพื้นที่เพาะปลูกหอมแดงปีการผลิต 2564/2565 จำนวน 2,648 ไร่นะคะ ผลผลิตรวมแล้วเนี่ยกว่า 6,000 ตันค่ะ ขณะนี้ผลผลิตหอมแดงในช่วงของฤดูแล้งแบบนี้ออกสู่ตลาดมากในเดือนมีนาคม แล้วก็จะสิ้นสุดฤดูกาลที่ต้นเดือนเมษายนนะคะ ก็จะปลูกมากที่อำเภอน้ำปาดเนี่ยจำนวน 1,690 ไร่ ผลผลิตรวมๆแล้วประมาณ 3,887 ตัน หอมแดงตำบลเด่นเหล็กเนี่ยเป็นหอมแดงที่มีคุณภาพ มีลักษณะเด่นก็คือหัวโตแล้วก็สีแดงอมม่วงนะคะ รสชาติเนี่ยเขาบอกว่าเผ็ดแล้วก็ฉุนกรอบน่ารับประทาน เก็บได้นานหลายเดือนเป็นหอมแดงคุณภาพที่ดีที่สุดในประเทศไทยค่ะ
ค่ะ นี่น่าเอามาทำกับข้าวนะคะ เห็นอย่างนี้แล้วก็เริ่มหิวแล้วค่ะ
แล้วยิ่งถ้าบอกว่ามีกลิ่นฉุนด้วยเนี่ยนะคุณตอนเป็นหวัดเนี่ยทุบๆแล้วก็เอาวางไว้ไกลๆหน่อยนี่ถือว่าจะช่วยได้ดีในเรื่องของการหายใจเลยนะคะคุณผู้ชม
ใช่